สวัสดีค่ะ สื่อภาษาไทย KruBeeBee วันนี้เรามาเรียนเรื่อง ประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ ประโยคคือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบ และมีเนื้อความครบบริบูรณ์ ว่าใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ประกอบด้วยภาคประธาน และภาคแสดง ภาคประธานบอกให้รู้ว่าใครหรือสิ่งใดเป็นผู้กระทำอาการหรือเป็นเหตุการณ์ใด ภาคแสดงบอกอาการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โครงสร้างของประโยคแบ่งเป็นสองแบบได้แก่ ประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนค่ะ เรามาทำความรู้จักกับประโยคสองส่วนกันค่ะ ตัวอย่างประโยคสองส่วน ฉัน เดิน เพิ่มส่วนขยาย ฉัน เดิน ช้า คุณยายลื่นล้ม เพิ่มส่วนขยาย คุณยายของฉันลื่นล้ม แม่ทำอาหาร เพิ่มส่วนขยาย แม่ทำอาหาร อร่อย แม่ค้า คุย เพิ่มส่วนขยาย แม่ค้าที่ตลาด คุยเสียงดัง เรามาดูประโยคสามส่วนกันค่ะ ตัวอย่างประโยคสามส่วน แมว กัด หนู เพิ่มส่วนขยาย แมว สีขาว กัดหนู ตัวเล็ก คุณปู่ ซ่อมรองเท้า เพิ่มส่วนขยาย คุณปู่ ซ่อมรองเท้าคู่เก่า พี่สาวเก็บมะม่วง เพิ่มส่วนขยาย พี่สาวของฉันเก็บมะม่วงสุก น้องชายจับของขวัญ เพิ่มส่วนขยาย น้องชายของเธอจับได้ของขวัญชิ้นใหญ่ เด็กๆทบทวนความรู้ และอย่าลืมกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณเพจจับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิง สำหรับสื่อดีๆค่ะ